ตัวนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าใส่บัตรนะคะ ใส่บัตรใส่แบงค์ได้แต่ว่าแบงค์ของเขานะคะไม่สามารถ ใส่แบบแนวยาวแบบนี้ได้นะคะ ถ้าลูกค้าจะใส่ลูกค้าต้องใส่ตามแนวนี้นะคะ แล้วก็เปิดเข้ามานะคะ ด้านในเขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆฝั่งนี้ให้นะคะ แล้วก็ช่องด้านหลังตรงนี้นะ แล้วก็มีช่องซิปนะคะ ช่องด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ ด้านหลังก็มีช่องอีกนะคะ ใส่ได้เยอะนะคะ วิธีการใส่แบงค์นะคะ ก็สามารถใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดนี่นะคะ ถ้าเกิดว่า บางคนนะคะ ก็จะพับแบบนี้อีกพับหนึ่งใส่เข้าไป ก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะคะ นี่นะ แล้วก็ขนาดของใบนี้นะคะ ความยาวเขานะคะ ประมาณห้านิ้วนะ โดยประมาณนะห้านิ้ว แล้วก็ความสูงของเขาประมาณสามนิ้วนะคะ สามนิ้วเกือบสามนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความหนาของเขาตรงนี้ประมาณหนึ่งนิ้ว ก็ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สวยนะคะใบนี้